สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนในคาบนี้เป็นวิชา พระพุทธศาสนาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งของเรา วันนี้เราก็อยู่ในเรื่องของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเหมือนเดิม ในบทที่หนึ่งของเราใช่ไหมลูก เราได้เรียนเรื่องวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไปทั้งหมดแล้วสี่วันอ่านั้น วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานั้นเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาที่มันเกิดขึ้น ซึ่งชาวพุทธเราก็ควรที่จะเรียนรู้แล้วก็ควรที่จะเข้าร่วมกิจกรรมอย่างถูกต้องและเหมาะสม ในคาบนี้ครูบุ๋มจะพาเด็กทบทวนวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก่อน ที่เราจะไปทำแบบทดสอบมาท้ายบทของเราก็คือบทที่หนึ่งของเราใช่ไหมลูกในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดของเราแต่ เราต้องทบทวนก่อนทุกครั้งอ่าทีนี้เด็กพร้อมแล้วเด็กดูหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดของเด็กเลยนะลูกเด็กเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเลย เมื่อเด็กเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดของเด็กก็จะเห็นรูปภาพนี้เป็นรูปที่สรุปเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเห็นไหมลูกเป็นวันที่มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นมันเลยบอกว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาไงลูกอ่าซึ่งวันสำคัญนี้เห็นไหมลูกทางราชการหรือว่าโรงเรียนก็จะกำหนดให้มันเป็นวันหยุดเพื่อที่จะให้ชาวพุทธทั้งหลายแบบเราเนี่ย ไปร่วมทำบุญและบำเพ็ญความดีกันเห็นไหมลูกอ่าทีนี้เด็กมาดูวันแรกก็คือชี้ไปที่เดือนสามเห็นไหมลูกเดือนสามก็คือเป็นวันมาฆบูชาก็คือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามใช่ไหมลูกอ่า ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นก็คือวันมาฆบูชาก็คือมีพระสงฆ์อ่าหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์มาประชุมโดยไม่ได้นัดหมายเห็นไหมลูกจำได้ไหมหนึ่งเหตุการณ์แรกก็คือมีพระสงฆ์หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบองค์มาประชุมโดยไม่ได้นัดหมายสองพระสงฆ์เหล่านั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเห็นไหมลูกเขาก็เลยเรียกว่าพระอรหันต์สามพระสงฆ์เหล่านั้นล้วนเป็นพระผู้ที่พระพุทธเจ้าบวชให้ทั้งหมดเลยและอันสุดท้ายก็คือเป็นวันเพ็ญพระพุทธเจ้าก็เลยได้แสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ก็คือโอวาทสามที่เราได้เรียนก็คือหัวใจของพระพุทธศาสนานั่นเองลูกทีนี้วันถัดมาก็คือเดือนหกเดือนหกมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้น สองเหตุการณ์และเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ทั้งสองเดือนก็คือเดือนหกแต่มันจะมีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกและก็แรมแปดค่ำเรามาดูขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกจำได้ไหมลูกขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกก็คือข้างล่างก็คือวันวิสาขบูชาที่เราเห็น เป็นวงกลมสามแฉกเห็นไหมลูกก็คือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสามเหตุการณ์ใช่ไหมลูกก็คือเหตุการณ์ที่หนึ่งพระพุทธเจ้าประสูติ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกและพระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกและพระพุทธเจ้าปรินิพพานก็ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกและทีนี้เดือนหกมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกเหตุการณ์หนึ่งในวันแรม แปดค่ำเดือนหกอ่าเด็กๆจะสังเกตว่ามีแค่วันเดียวที่เป็นวันแรมก็คือวันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชาเด็กๆจำได้ไหมว่าเป็นวันเกี่ยวข้องกับอะไรลูกอ่าเด็กสังเกตในรูปภาพนะเห็นไหมลูกเป็นวันที่มีพิธีถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าก็คือวันที่เผาพระพุทธเจ้านั่นเองลูกเห็นไหมลูกก็เลยเป็นวันแรมแปดค่ำเดือนหกนั่นเองทีนี้เด็กๆดูอีกอันนึงนะลูกในเดือนแปดอ่าคือสิบห้าค่ำเดือนแปดอีกอันนึงก็คือมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นอีกอันนึงก็คือเด็กสังเกตไหมลูกมีรูปพระพุทธรูปที่แทนพระพุทธเจ้าใช่ไหมลูกแล้วก็มีพระธรรมที่เป็นหลักธรรมคำสั่งสอนอยู่ในพระไตรปิฎกและอันสุดท้ายก็เป็นพระสงฆ์ดังนั้นมีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในวันอาสาฬหบูชาก็คือ เป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบองค์สามเป็นครั้งแรกก็คือมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นวันที่มีพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นก็คือพระอัญญาโกฏัญญะจำได้ไหมลูกอ่ะดังนั้นเดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือวันมาฆบูชาก็คือวันที่พระอรหันต์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปมาประชุมโดยไม่ได้นัดหมายวันวิสาขบูชาก็คือวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานวันอัฐมีบูชาก็คือวันที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าก็คือวันที่เผาร่างพระพุทธเจ้านั่นเองและวันอาสาฬหบูชาก็คือวันที่ครบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทีนี้เด็กๆพร้อมแล้วเด็กๆไป ทำแบบทดสอบในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดพร้อมกัน เด็กๆเปิดหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเลยนะลูกจะมีสิบข้อ อ่าจะมีสิบข้อ แบบทดสอบที่หนึ่งในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะลูกเปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดเลย หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดก็คือหนึ่งสองเจ็ดเด็กดูนะเขาให้กากบาทนะลูกไม่ได้วงกลมกากบาททับ คำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือทับกอไก่ขอไข่หรือคอควาย ข้อที่หนึ่งถ้าพร้อมแล้วเปิดหน้ายี่สิบเจ็ดเลยนะข้อที่หนึ่ง ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เราควรปฏิบัติอย่างไร ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเราควรปฏิบัติอย่างไร กอไก่ทำบุญตักบาตร ขอไข่ประดับไฟ คอควายจัดงานรื่นเริง ใครคิดว่ากอไก่ยกมือขึ้น ใครคิดว่าขอไข่ยกมือขึ้น ใครคิดว่าคอควายยกมือขึ้นค่ะ โอเค สำหรับข้อนี้นะลูกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือข้อ กอไก่นั่นเองลูกเห็นไหมใครตอบกอไก่อ่ากากบาทที่กอไก่ถูกต้องนะลูกก็คือการทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนากิจกรรมที่เราจะไปทำก็คือทำบุญตักบาตรทำความสะอาดวัดหรือว่าไปทำบุญทำทานแล้วก็เวียนเทียนจำได้ไหมลูกมีสี่อย่าง ดังนั้นข้อนี้มีทำบุญตักบาตรแล้วก็ต้องกากอไก่ดังนั้นข้อที่หนึ่งกากอไก่นะคะ ทีนี้ข้อที่สอง วันสำคัญที่มีพระภิกษุรูปแรกเกิดขึ้นคือข้อใด วันสำคัญที่มีพระภิกษุรูปแรกเกิดขึ้นคือข้อใดวันที่มีพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นของโลกก็คือวันอะไรจำได้ไหมลูกกอไก่วันอัฐมีบูชาขอไข่วันมาฆบูชาคอควายวันอาสาฬหบูชา ใครคิดว่ากอไก่คือวันอัฐมีบูชายกมือขึ้นค่ะ และใครคิดว่าขอไข่วันมาฆบูชายกมือขึ้นค่ะ และใครคิดว่าคอควายวันอาสาฬหบูชายกมือขึ้นค่ะ โอเคเก่งมากเลยข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องก็คือคอควายนะลูกก็คือวันอาสาฬหบูชาก็คือวันที่มีพระสงฆ์รูปแรกเกิดขึ้นทำให้ครบพระ พระรัตนตรัยองค์สามก็คือมีพระสงฆ์ไงลูกเห็นไหมดังนั้นข้อที่สองกาคอควายนะคะ ต่อมาข้อที่สาม วันใดเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า กอไก่วันออกพรรษา ขอไข่วันวิสาขบูชา คอควายวันธรรมสวนะ อ่า เด็กๆคนไหนคิดว่ากอไก่วันออกพรรษาถูกต้องยกมือขึ้นค่ะ อ่าใครคิดว่าขอไข่วันวิสาขบูชาถูกต้องยกมือขึ้นค่ะลูก และใครคิดว่าคอควายวันธรรมสวนะก็คือถูกต้อง คิดว่าถูกต้อง ยกมือขึ้นค่ะคอควาย โอเค อ่า ข้อที่สามคำตอบที่ถูกต้อง อ่า ก็คือวันวิสาขบูชาก็คือขอไข่นั่นเองค่ะ อ่า ดังนั้นข้อที่สามตอบขอไข่คือวันวิสาขบูชาก็คือวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือน หกนั่นเองค่ะ ทีนี้ต่อมานะลูกข้อที่สี่ล่ะของเรา ข้อที่สี่นักเรียนควรแต่งกายอย่างไรเมื่อจะไปเวียนเทียนที่วัด นักเรียนควรแต่งกายอย่างไรเมื่อจะไปเวียนเทียนที่วัด อ่ากอไก่สวมชุดที่มีสีฉูดฉาด ขอไข่ สวมเสื้อผ้าราคาแพง คอควายสวมชุดที่สุภาพเรียบร้อย ทีนี้ใครคิดว่ากอไก่ ไปเวียนเทียนต้องสวมชุดที่มี สีสันฉูดฉาดนะยกมือขึ้นลูก โอเค ใครคิดว่าขอไข่สวมเสื้อผ้าราคาแพงยกมือขึ้นค่ะ และใครคิดว่าคอควายสวมชุดที่สุภาพเรียบร้อยยกมือขึ้นค่ะ โอเค ข้อนี้เด็กๆเก่งมากเลย คำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือคอควายแน่นอน คือสวมชุดที่สุภาพเรียบร้อยไปเวียนเทียนที่วัด เพราะเราเข้าวัดใช่ไหมลูกนะ เราก็ควรที่จะแต่งกายที่สุภาพเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ทีนี้ต่อมาข้อที่ห้าของเราแล้วนะ ข้อที่ห้า การกระทำใดที่แสดงว่าปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา การกระทำใดที่แสดงว่าปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนากอไก่บริจาคทานให้มากที่สุด ขอไข่มีใจเมตตาช่วยเหลือผู้อื่น คอควายช่วยพระสงฆ์ประกาศศาสนา โอเค ใครคิดว่ากอไก่ถูกต้องยกมือขึ้นค่ะ และใครคิดว่าขอไข่มีจิตใจเมตตาช่วยเหลือผู้อื่นเสมอถูกต้องยกมือขึ้นค่ะ และใครคิดว่าคอควายช่วยพระสงฆ์ประกาศศาสนายกมือขึ้นค่ะลูก โอเค ข้อนี้ number one มากเก่งมากคำตอบที่ถูกต้องที่สุดในข้อห้าก็คือขอไข่นั่นเองลูกอ่ามีจิตใจช่วยเหลือผู้อื่นเสมอแสดงว่าเราปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา กอไก่บริจาคทานให้มากที่สุดการที่เราจะบริจาคทานเราก็บริจาคตามกำลังศรัทธาที่เรามีไม่ใช่บริจาคจนเราเดือดร้อนไม่มีกินอย่างนี้ใช่ไหมลูกไม่ได้ไม่เหมาะสม หรือว่าช่วยพระสงฆ์ประกาศศาสนาเราไม่ต้องช่วยพระสงฆ์ประกาศศาสนาประกาศศาสนานะลูกเพียงแค่เราเข้าร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาที่วัดจัดขึ้นก็เป็นการช่วยเหลือ หรือว่าปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนาได้แล้วดังนั้นข้อที่ห้ากาขอไข่นะลูก ทีนี้ข้อที่หก อ่าวันนี้เราได้มาร่วมกันทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกัน ข้อที่หกการเวียนเทียนเราควรนำสิ่งใดไปด้วย การเวียนเทียนเราควรนำสิ่งใดไปด้วยกอไก่เทียนขนาดใหญ่ ขอไข่อาหารคาวหวานคอควายดอกไม้ธูปเทียน อ่าข้อนี้ใครคิดว่ากอไก่ถูกต้อง นำเทียนขนาดใหญ่ไปเวียนเทียน ใครคิดว่าขอไข่อาหารคาวหวานยกมือขึ้นลูก ใครคิดว่าคอควายดอกไม้ธูปเทียนยกมือขึ้นค่ะ โอเคเก่งมากเลยข้อที่หก ก็ตอบดอกไม้ธูปเทียนก็คือคอควายกากบาทคอควายนะคะลูกเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเราไปเวียนเทียนที่วัดเด็กจะสังเกตบางคนเคยไปเวียนเทียนสิ่งที่จะอยู่ในมือเราที่เราพนมมือระหว่างที่เราเวียนเทียนสามรอบใช่ไหมลูกก็จะมีดอกไม้มีธูปมีเทียนเราก็จุดธูปจุดเทียนแล้วก็เดินเวียนเทียนให้ครบสามรอบเห็นไหมลูกนี่คือการปฏิบัติตอนเวียนเทียน ดังนั้นข้อที่หกคอควายจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ต่อมาข้อที่เจ็ดของเรา ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นักเรียนจะช่วยพัฒนาวัดได้อย่างไร ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นักเรียนจะช่วยพัฒนาวัดได้อย่างไรกอไก่ทำความสะอาดลานวัด ขอไข่ซื้อสิ่งของแพงๆไปบริจาค ขอควายระบายสีกำแพงวัดให้สวยงามอ่ะเด็กๆดูสิคะว่าเราจะตอบคำถามข้อไหน ที่ถูกต้องที่สุด อ่าใครคิดว่ากอไก่ ทำความสะอาดลานวัดยกมือขึ้นลูก อ่าใครคิดว่าขอไข่ซื้อสิ่งของแพงๆไปบริจาคถูกต้องที่สุดยกมือขึ้นค่ะ ใครคิดว่าคอควายระบายสีกำแพงวัดให้สวยงามถูกต้องที่สุดยกมือขึ้นค่ะ โอเค เก่งมากค่ะเด็กๆข้อนี้อ่าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือกอไก่ทำความสะอาดลานวัดลูกอ่าเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้เห็นไหมลูกเขาถามว่านักเรียนจะช่วยพัฒนาวัดได้อย่างไรก็คือในวัยของเด็กๆก็คือวัยนักเรียนนั่นเอง ซื้อสิ่งของแพงๆไปบริจาคเราไม่สามารถซื้อได้เพราะเรายังไม่ได้ทำงานใช่ไหมลูกยังไม่ได้มีรายได้คอควายระบายสีกำแพงวัดให้สวยงามโอเคเราไม่เดี๋ยวจะสังเกตว่าวัดไม่มีอะไรนะลูกไม่ระบายสีให้มันสีสันสวยงามมาเห็นไหมลูกนะดังนั้นข้อที่ถูกต้องที่สุดก็คือกอไก่เด็กๆกากบาทกอไก่เลยนะคะข้อที่เจ็ด ต่อมาหมายเลขแปดแล้วนะลูก ข้อที่แปดของเราวันอัฐมีบูชาตรงกับวันใด อ่าจำได้ไหมลูกวันอัฐมีบูชาคือวันอะไรคะ วันอัฐมีบูชาก็คือวันที่เราถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้าก็คือวันที่เผาร่างพระพุทธเจ้านั่นเองดังนั้นเรา มีเทคนิคการจำที่คุณครูบอกว่าเป็นวันเดียวที่ไม่เป็นวันขึ้นก็คือวันแรมใช่ไหมลูกอ่าดังนั้นเด็กๆจะสังเกตได้เลยนะลูกดังนั้นมาดูช้อยนะกอไก่วันแรมแปดค่ำเดือนหกขอไข่วันขึ้นแปดค่ำเดือนหกคอควายวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดอ่าดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือกอไก่นั่นเองก็คือวันแรมแปดค่ำเดือนหกอ่า เพราะว่าวันอัฐมีบูชาเป็นวันเดียวที่ไม่เป็นวันขึ้นก็คือวันแรมวันเดือนมืดเห็นไหมลูกเป็นวันที่ถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้านั่นเองเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันเดียวที่เป็นวันแรมก็คือวันแรมแปดค่ำเดือนหกดังนั้นข้อที่แปดกอไก่จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนะคะ ต่อมาข้อที่เก้าของเรา วันอัฐมีบูชามีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นอ่าเมื่อกี้เราพูดไปแล้ววันอัฐมีบูชามีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกอไก่พระพุทธเจ้าปรินิพพานขอไข่พระพุทธเจ้าประสูติคอควายการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ อ่าใครคิดว่ากอไก่ ถูกต้องก็คือวันที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานถูกต้องยกมือขึ้น ใครคิดว่าขอไข่เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติ ใครคิดว่าคอควายคะยกมือขึ้นการถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ โอเค ข้อนี้ข้อเก้าคอควายถูกต้องเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าวันอัฐมีบูชาก็คือวันที่เราถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้านั่นเองก็คือวันที่เผาร่างพระพุทธเจ้า ทีนี้ข้อที่สิบของเรา ข้อสุดท้ายในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดนะลูก วันที่มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ มาประชุมโดยพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายคือวันอะไรลูก อ่ากอไก่วันมาฆบูชา ขอไข่วันวิสาขบูชา คอควายวันอาสาฬหบูชา เด็กๆคนไหนคิดว่ากอไก่วันมาฆบูชาถูกต้องยกมือขึ้นค่ะ ใครคิดว่าขอไข่วันวิสาขบูชาถูกต้องยกมือขึ้นค่ะ และใครคิดว่าคอควายวันอาสาฬหบูชาถูกต้องยกมือขึ้นค่ะ โอเค ข้อนี้เด็กๆก็เก่งเหมือนกัน คำตอบที่ถูกต้องที่สุดก็คือวันมาฆบูชากอไก่นั่นเองก็คือวันที่พระสงฆ์ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์มาประชุมโดยไม่ได้หมาย เป็นพระสงฆ์เหล่านั้นก็ล้วนเป็นที่เป็น ที่พระพุทธเจ้าบวชให้แล้วก็เป็นอะไรลูกอ่าเป็นพระอรหันต์ และอีกวันนี้ก็คือวันที่แสดงธรรมโอวาทปาติโมกข์ก็คือโอวาทสามของเรา ทีนี้เมื่อเด็กทำสิบข้อเสร็จแล้วนะลูก เด็กๆดูเรื่องต่อไปของเรา เราจะมาเริ่มเรื่องต่อไปนิดเดียว เรื่องศาสนาพิธีในบทที่สองในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเปิดถัดไปเลยนะลูก เราจะเริ่มหน้านี้นิดเดียว เพราะว่าเวลาเหลือนิดนึง เราจะเรียนนิดนึงนะลูก ในบทที่สองในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเด็กๆเปิดไปหน้าเดียว เรื่องศาสนาพิธีน่ารู้ เรื่องนี้วันนี้เราจะมาเกริ่นเกริ่นก่อน เรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับการบูชาพระรัตนตรัย การไหว้พระและการกราบพระอย่างถูกต้องและเหมาะสมด้วยถือเป็นศาสนาพิธีที่ชาวพุทธต้องปฏิบัติ และต้องปฏิบัติให้ถูกต้องอ่าเด็กๆมาดูคำว่าศาสนาพิธี ศาสนาพิธีก็คือพูดง่ายๆก็คือพิธีกรรม พิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา หรือว่าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนา เช่น การไหว้พระก็เกี่ยวข้องกับศาสนาใช่ไหมคะ การกราบพระก็เป็นเกี่ยวข้องกับศาสนา และการถวายของพระสงฆ์ใช่ไหมลูกก็เกี่ยวข้องกับ พระพุทธศาสนา เห็นไหมลูก กิจกรรมเหล่านี้เราก็เลยเรียกว่าศาสนาพิธี อย่างเช่น เด็กๆไหว้พระก็จะมีวิธีการไหว้พระที่ถูกต้องใช่ไหมลูก ก็เรียกว่าเรียกการไหว้พระนั้นก็คือศาสนาพิธี ที่เด็กกราบพระเด็กๆก็จะต้องกราบให้ถูกต้องกราบแบบไหน นั่นก็เรียกว่าศาสนาพิธี หรือว่าเด็กๆถวายของพระสงฆ์จะต้องถวายของแบบไหนและกล่าวคำว่าอะไรที่จะถวายพระสงฆ์ได้ นั่นก็เรียกว่าศาสนาพิธีนั่นเองลูก ทีนี้เด็กๆมาดูศาสนาพิธีในชั้นเรียนของเราในป หนึ่งของเราที่เราจะต้องเรียนอย่างแรกก็คือการบูชาพระรัตนตรัยศาสนาพิธีแรก พระรัตนตรัยก็คือมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์จำได้ไหมลูก พระรัตนตรัยเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดในพระพุทธศาสนา เราเป็นชาวพุทธเราจึงควรหมั่นบูชาพระรัตนตรัยเป็นประจำก็คือการสวดมนต์เพื่อระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เรานำมาเป็นที่พึ่งทางใจ สำหรับนักเรียนเห็นไหมลูก บางโรงเรียนก็จะมีการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยในตอนเช้าหลังจากเคารพธงชาติแล้วเห็นไหมลูก เมื่อสวดเสร็จเมื่อสวดมนต์เสร็จเขาก็จะเข้าเรียนตามปกติอ่าหรือว่านักเรียนก็จะสามารถมีสมาธิในการเรียนเห็นไหมลูกฝึกให้เด็กมีสติและสมาธิในการเรียนก่อนที่เราจะเข้าเรียนนั่นเองลูก นี่เด็กมาดูการบูชาพระรัตนตรัยไม่ใช่ไม่ใช่แค่การท่องบทสวดมนต์อ่าท่องตามตามกันไปอย่างเช่นอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาเห็นไหมลูกไม่ใช่แค่การสวดมนต์แต่นักเรียนต้องปฏิบัติดังนี้นะลูกหนึ่งเวลาเราสวดเราต้องตั้งใจกล่าวบทสวดด้วยอาการสำรวมอาการสำรวมก็คืออะไรลูก อาการสำรวมก็คือเราจัดร่างกายเราให้มันสำรวม ยืนก็ยืนด้วยตัวตรงใช่ไหมลูกอ่าไม่ดุกดิกไปมาเห็นไหมลูกเวลาพนมมือเราก็จะพนมมือด้วยให้มันสวยๆเหมือนดอกบัวที่มันเป็นดอกบัวตูมเห็นไหมลูกยืนด้วยการสำรวมไหว้ด้วยการสำรวมแล้วก็กล่าวบทสวดมนต์ด้วยอาการสำรวมอ่าสองในขณะสวดมนต์เขาจะไม่เล่นกันเช่นไม่หยอกเล่นกันไม่คุยกันไม่เสียงดังอ่าดังนั้นต้องตั้งใจสวดมนต์เห็นไหมลูกสำรวมกายสำรวมกายวาจาและก็สำรวมใจทีนี้ข้อที่สามเราต้องน้อมจิตนึกถึงถ้อยคำที่เราจะสวดออกมาก็คืออะไรลูกนึกถึงบทสวดเวลาเราจะสวดใช่ไหมลูกเห็นไหมเหมือนเราจะสวดมนต์จิตใจเราก็ต้องจดจ่ออยู่ที่บทสวดเราถึงจะสวดมนต์ได้ถูกต้อง และอันที่สี่ก็คือระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมและก็คุณของพระสงฆ์ ถ้านักเรียนปฏิบัติได้นักเรียนก็จะได้รับผลดีจากการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยเห็นไหมลูกอ่าทีนี้ เราก็จะ วนกลับมาหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดของเราเมื่อกี้นี่แหละที่เราที่เราเรียนอยู่ที่เราเปิดมาอ่ะเด็กดูในรูปกิจกรรมนำสู่การเรียนในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดที่เราเปิดมานี่แหละลูกอ่าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนี้ เป็นกิจกรรมนำสู่การเรียนเราต้องทำก่อนที่เราจะเรียนแต่คุณครูอยากให้เด็กได้เรียนก่อนแล้วค่อยมาทำเพื่อที่จะได้เป็นการทบทวนนะ เด็กๆดูในภาพนะลูกกิจกรรมหน้านี้ในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเด็กๆดูในภาพนะ เด็กจะสังเกตว่าจะมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายที่เขาใส่ชุดนักเรียนเห็นไหมลูกอ่า ไปทำอะไร ไปทำกิจกรรมที่ไหนลูก ที่วัดนั่นเองเห็นไหมลูก มีพระพุทธรูปแล้วก็มีพระสงฆ์เห็นไหมลูกอ่าเด็กๆก็อะไร นั่งเด็กๆสังเกตว่าพระผู้ชายนั่งท่าเทพบุตรเห็นไหมลูก ผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดาแล้วก็อะไรลูกประนมมือไหว้พระสงฆ์อ่านี่คือรูปภาพที่โจทย์เขาให้มาเด็กๆดูนะคะว่าในภาพเขากำลังทำอะไรอยู่ นักเรียนเคยปฏิบัติตนเหมือนกับเด็กในภาพหรือไม่อ่าในภาพนั้นเด็กๆคิดว่าเขาทำอะไรนะคะลูกอ่า ก็คือเขากำลังไหว้พระใช่ไหมลูกอ่าเขากำลังไหว้พระแล้วก็กราบพระเห็นไหมลูกในความคิดของเด็กหญิงเขามีกราบพระด้วย และในความคิดของผู้ชายเขากำลังถวายของพระสงฆ์เห็นไหมลูก นั่นคือการไหว้พระกราบพระและถวายของพระสงฆ์ เด็กๆบางคนที่นับถือพุทธอาจจะเคยทำกิจกรรมนี้มาแล้ว ก็คือการไหว้พระและก็กราบพระและก็ถวายของแด่พระสงฆ์ เด็กๆสามารถเขียนตัวบรรจงได้เลยนะลูก ตัวบรรจงครึ่งบรรทัดให้สวยงามในกรอบสีชมพูข้างล่างนะ อ่าเดี๋ยวครูให้เวลาเด็กเขียนหนึ่งนาทีนะลูกในข้อนี้ โอเค สำหรับ ในคาบชั่วโมงนี้นะลูกถ้าเด็กเขียนเสร็จแล้ว คุณครูบุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคาบพระพุทธศาสนาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและในชั่วโมงหน้าหรือว่าชั่วโมงถัดไปของเรา เดี๋ยวเราค่อยมาพบและก็มาเรียนรู้ในการไหว้พระที่ถูกต้องและการกราบพระที่ถูกต้องมีวิธีกราบและไหว้ยังไง แล้วก็การถวายพระสงฆ์ของพระสงฆ์ที่ถูกต้องมีวิธีการทำแบบไหน แล้วเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณครูบุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน